มาเลยครับ มาต่อความปังกับลาวพัฒนาของซ้อสุมิครับ ซ้อสุมิเปิ่นให้มาแล้วเด้อเอาเลขชุดลาวนี่ซ้อสุมิเปิ่นโพสต์ไว้สิครับ เลขชุดลาวหกศูนย์สามสี่รุ่นต่องวดที่สามอ่าสิเข้าอีกบ่ครับ เลขชุดลาวหกศูนย์สามสี่ที่นี่มาเบิ่งเลขใบขาวเปยเต็มเพิ่นครับ ใบขาวใบเต็มเพิ่นให้เน้นที่สามกับสี่นะครับสามกับสี่เด้อสามจับคู่สองตัวมีสามหนึ่ง สามห้า สามหกและสามศูนย์ส่วนสี่นั้นมีสี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หกและสี่ศูนย์ครับเน้นที่สามศูนย์และสี่ศูนย์ครับและก็สามตัวศูนย์สามสี่นะครับอันนี้คือแนวทางลาวพัฒนาของซ้อสุมิมื้อนี้ครับรุ่นต่องวดที่สามประสันปาเอาไปลุ้นนำกันพี่น้องขอให้โชคดีครับ
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.